สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับรายงานที่สร้างจาก Pivot Table โดยที่มีการนำข้อมูลจาก field หรือเขตข้อมูลที่อยู่ในรูปแบบวันที่มาสร้างเป็นรายงาน และผลที่ได้คือ Excel ก็จะจัดหน้าตารายงานของข้อมูลแบบวันที่ หรือว่า Date ออกมาในรูปแบบ Automatic Date Group ซึ่งก็อย่างที่เห็นนะครับ เขาก็จะจัดลำดับโครงสร้างกลุ่มของข้อมูลให้ออกมาในรูปแบบปี Quarter และก็เดือน โดยใน หนึ่ง ปีจะแบ่งเป็น สี่ quarter ประกอบไปด้วย quarter หนึ่ง quarter สอง quarter สาม และ quarter สี่ ในแต่ละ quarter ก็จะประกอบไปด้วย สาม เดือน เช่น เดือนมกราคม เดือนกุมภาพันธ์ และเดือนมีนาคม แบบนี้เป็นต้น ดังนั้นถ้าเราไม่ต้องการให้ Pivot Table แสดงรายงานในรูปแบบ Automatic Date Group เช่น ให้แสดงรายงานแยกเป็นเฉพาะปี เดือน โดยไม่ต้องแสดงข้อมูลเป็นกลุ่มแบบ Quarter และเพื่อจะให้ได้รายงานแบบนี้นะครับ เราจะมีขั้นตอนและวิธีการอย่างไร มาดูไปพร้อมๆกันครับ ก่อนอื่นผมขอใช้เวลาสักครู่หนึ่งไม่นาน เพื่อชี้ให้เห็นว่าทำไม Excel จึงจัดโครงสร้างรายงานใน Pivot Table ให้กับข้อมูลที่เป็นวันที่ออกมาในรูปแบบ Automatic Date Group เราจะมาดูกันตรงนี้ครับ ขั้นแรกครับ คลิกไปที่ Ribbon File จากนั้นคลิกไปที่รายการ Option ครับ ที่หน้าต่าง Excel Option เลือกไปที่รายการ Data หลังจากนั้นเราจะสังเกตตรงกลุ่ม Data Option จะสังเกตนะครับว่าตรงรายการ Disable Automatic Group of Date Time Column in Pivot Table ไม่ได้มีการถูกติ๊กเลือกไว้ หมายความว่าทุกครั้งที่เรามีการใช้ Pivot Table ในการวิเคราะห์ข้อมูล แล้วมีการทำงานกับ field ของข้อมูลที่เป็นแบบวันที่ เขาจะมีการจัดกลุ่มที่เรียกกันว่า Automatic Date Group ให้โดยอัตโนมัติ ดังนั้นถ้าเราไม่อยากจะเปิดการใช้งานคุณสมบัตินี้ เราสามารถที่จะคลิกไปที่ช่อง Checkbox ตรงนี้ได้แบบนี้นะครับ แต่ในเคสนี้เราต้องการใช้เพียงแต่เราจะไปดูวิธีการกันว่า เมื่อเปิดใช้แล้วเราจะมีวิธีการในการที่จะบริหารจัดการหรือจัดรูปแบบของรายงานใน Pivot Table อย่างไร ให้ออกมาในรูปแบบที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะไม่ติ๊กที่ Checkbox หรือเราอาจจะกดที่ Cancel ออกไป โอเคครับ ในขั้นตอนต่อไปเราก็จะกลับมาที่ประเด็นคำถามของเราที่ตั้งไว้ตั้งแต่แรก นั่นคือเราจะจัดรายงานในรูปแบบ Automatic Date Group ของ Pivot Table ให้แสดงรายงานข้อมูลแยกเป็นกลุ่มตามปีและเดือน โดยที่ไม่แสดงข้อมูลแยกเป็นกลุ่มตาม quarter ได้อย่างไร ในขั้นตอนนี้ผมจะขอลบ Worksheet ที่ได้ทำตัวอย่างออกไปก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็จะมีเฉพาะ Worksheet ซึ่งจะประกอบไปด้วย Field หรือเขตข้อมูล Date Product Customer Amount แล้วก็ Quarter นะครับ เพื่อที่จะสร้างรายงานแบบ Pivot Table โดยใช้ข้อมูลจากตารางข้อมูลที่เรามีอยู่นะครับ อันดับแรกเราจะต้องเลือกข้อมูลทั้งตารางนี้ก่อน โดยการคลิกลงไปที่ เซลล์ใด ๆ ในตารางข้อมูลแบบนี้ หลังจากนั้นกดแป้น Control Shift และดอกจันพร้อม ๆ กันครับ Excel ก็จะทำการเลือกข้อมูลทั้งตารางให้เราโดยอัตโนมัติ หลังจากนั้นเราก็จะไปที่ Ribbon Insert ครับ ที่ Ribbon Insert เราจะไปที่หมวด Table ครับ แล้วเลือกคำสั่ง Pivot Table จากนั้นเลือกรายการ From Table Range ครับ ที่กรอบโต้ตอบ Pivot Table From Table or Range Excel ก็จะให้เรายืนยันในช่อง Select Table or Range ว่าช่วงของข้อมูลที่เราจะเลือกมาสร้างเป็นรายงานแบบ Pivot Table มาจากช่วงข้อมูลนี้ใช่หรือไม่ ซึ่งก็เป็นช่วงข้อมูลที่เราได้เลือกมาตั้งแต่แรกนะครับ ดังนั้นเราก็จะยืนยันตามนั้น ต่อมาเขาจะให้เรากำหนดว่า Pivot Table ที่ถูกสร้างขึ้นจะถูกสร้างขึ้นที่ใด จะถูกสร้างขึ้นใน Worksheet ใหม่ หรือจะถูกสร้างขึ้นโดยใช้พื้นที่ของ Worksheet เดิมที่ทำงานอยู่ณขณะนี้ ซึ่งในเคสนี้เราก็จะเลือกสร้าง Pivot Table โดยให้ Pivot Table ไปปรากฏอยู่ใน Worksheet ใหม่ ดังนั้นตรงนี้เราก็จะเลือกเป็นรายการ New Worksheet หลังจากนั้นเรากดแป้นโอเคครับ สิ่งที่เราได้ก็คือ Worksheet ใหม่สำหรับชื่อ Worksheet Excel จะทำการตั้งชื่อให้โดยอัตโนมัติ โดยเรียงลำดับไปเรื่อยๆ ดังนั้น Worksheet เราอาจจะมีชื่อที่ไม่ตรงกันนะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ผมจะขยายมุมมองของ Worksheet ขึ้นนะครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นชื่อ field หรือเขตข้อมูลที่มาจากตารางข้อมูลที่เราได้เลือกไว้ ปรากฏอยู่ในบานหน้าต่าง Pivot Table Field ตรงนี้นะครับ บานหน้าต่าง Pivot Table Field จะปรากฏให้เราเห็นก็ต่อเมื่อเราคลิกเลือกพื้นที่บริเวณใด ๆ ในพื้นที่วิเคราะห์หรือออกแบบในส่วนของรายงาน Pivot Table นะครับ ถ้าหากเราคลิกข้างนอกพื้นที่ Pivot Table บานหน้าต่าง Pivot Table Field จะไม่ปรากฏ ดังนั้นดูให้แน่ใจนะครับว่าได้เลือกทำงานอยู่ในพื้นที่ของ Pivot Table แบบนี้นะครับ หรือในบางกรณีแม้ว่าเราจะเลือกในพื้นที่ Pivot Table แล้วก็ตาม บานหน้าต่าง Pivot Table Field อาจจะถูกปิดไว้ก็ได้ ถ้าเป็นกรณีแบบนี้ให้ไปดูที่ Ribbon Pivot Table Analyze ครับ จากนั้นไปที่หมวด Show แล้วคลิกไปที่ปุ่ม Field List ครับ เราก็จะพบว่าบานหน้าต่าง Pivot Table Field จะปรากฏกลับออกมานะครับ โอเคครับ ในขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการสร้างรายงานโดยใช้ข้อมูลจาก Field Date และ Field Amount นะครับ เพื่อสร้างรายงานที่แสดงยอดขายรวม โดยแยกข้อมูลตามวันที่ที่อยู่ใน field หรือว่าเขตข้อมูล date ครับ ดังนั้นเราก็จะเริ่มต้นจากการคลิกแล้ว drag field date มาวางลงที่ช่อง row ด้านล่างครับ สังเกตนะครับว่าที่บานหน้าต่าง Pivot Table Field เราก็จะเห็น Field Month Quarter และ Year ปรากฏขึ้นมาโดยอัตโนมัติ แล้วถ้าเราไปดูที่พื้นที่ออกแบบหรือรายงาน Pivot Table ตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่า Pivot Table มีการจัดกลุ่มของข้อมูล แยกเป็นลำดับปี ตรงนี้เราสามารถคลี่เพื่อแสดงกลุ่มย่อยได้ ตามด้วย quarter และตามด้วยเดือน ถ้าเราแยกกลุ่มของเดือนออก เราก็จะเห็นรายละเอียดที่กระจายไปในแต่ละวันที่ปรากฏข้อมูลในแต่ละเดือน เดี๋ยวตรงนี้ผมขอยุบกลับชั่วคราว หลังจากนั้นผมจะเอาข้อมูลที่อยู่ใน field amount ครับ วางลงไปที่ช่อง value เพื่อให้เขาแสดงผลรวมของรายการขายที่เกิดขึ้นในแต่ละช่วงเวลา ตรงในส่วนของคอลัมน์ เราก็จะเห็นรายงานที่ปรากฏขึ้นใน Pivot Table ในส่วนของคอลัมน์ Sum of Amount ตรงนี้ขอจัดรูปแบบของข้อมูล เพื่อให้ดูง่ายนิดนึงครับ ต่อมาครับเราจะกลับมาที่ประเด็นว่า แล้วเราจะจัดรูปแบบรายงานใน Pivot Table เพื่อให้แสดงข้อมูลเป็นกลุ่มเฉพาะแยกตามปีและเดือนโดยที่ไม่มีการแสดงข้อมูลเป็นกลุ่มแยกตาม quarter วิธีการก็คืออันดับแรกนะครับ ดูให้แน่ใจว่าเราคลิกเลือกทำงานอยู่ในพื้นที่รายงานของ Pivot Table หลังจากนั้นไปที่ Ribbon Pivot Table Analyze ครับ ไปที่ Group ครับ ที่ Group เราจะมีตัวเลือกชื่อ Group Selection อยู่ตรงนี้ เราสามารถคลิกเข้าไปที่ปุ่มนี้ครับ แล้วจะปรากฏกรอบโต้ตอบ Grouping ขึ้นมานะครับ ที่กรอบโต้ตอบ Grouping ครับ สังเกตดูตรงข้างล่างนะครับ By เขาก็จะมีตัวเลือกให้เราว่า ในการสร้างรายงานใน Pivot Table ตอนนี้ที่มีการจัดกลุ่มของข้อมูล และมีการจัดลำดับเป็น year quarter month นะครับ ถ้าหากเราต้องการอยากจะยกเลิกการจัดกลุ่มในรายการใดนะครับ เราสามารถคลิกออกไปได้ เช่น ตอนนี้เราไม่ต้องการแสดงข้อมูลแบบ quarter เราก็จะคลิกเข้าไปที่รายการ quarter เพื่อให้รายการนี้ถูกนำออกจากรายการเลือก รายการไหนที่ถูกเลือกก็จะเห็นเป็นไฮไลท์สีน้ำเงินนะครับ จากนั้นเราจะลองกดปุ่มโอเคเพื่อดูผลลัพธ์นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าตรงรายงานของ Pivot Table จะเหลือข้อมูลเฉพาะแยกเป็นปีและลงไปที่เดือน โดยที่จะไม่มี quarter ปรากฏอีกต่อไปแล้วนะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะแสดงข้อมูลเฉพาะเป็นปี ไม่ต้องแสดงข้อมูลแจกแจงเป็นรายเดือน เราก็จะทำเช่นเดียวกันครับ นั่นก็คือดูให้แน่ใจว่าอยู่ที่รายงานของ Pivot Table และไปที่ Ribbon Pivot Table Analyze ที่หมวด Group คลิกเลือกไปที่ Group Selection จากนั้นก็นำรายการ Month ออกจากตัวเลือกตรงนี้ไปนะครับ ส่วนข้างบนตรงนี้นะครับ starting at แล้วก็ ending at ก็จะเป็นวันที่เริ่มต้น แล้วก็วันที่สุดท้าย คือข้อมูล record แรก จนถึงข้อมูล record สุดท้ายที่เราได้เลือกมาวิเคราะห์นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราบอกว่าเราจะขอจัดกลุ่มหรือแสดงผลลัพธ์ของข้อมูลโดยแยกเป็นปีเท่านั้น ไม่ต้องจัดกลุ่มตาม quarter แล้วก็เดือน เราก็กดโอเคได้เลยครับ รายงานสรุปของ Pivot Table ก็จะเหลือข้อมูลเพียงเท่านี้ ดังนั้นเราก็จะเห็นว่ารายงานที่เราได้จาก Pivot Table ที่มาจาก field ข้อมูลที่เป็นวันที่เราสามารถที่จะจัดการรูปแบบเพื่อให้ได้รายงานตามที่เราต้องการได้ตามตัวอย่างที่ได้แนะนำไปตรงนี้นะครับ และแน่นอนที่สุดครับ ถ้าเราต้องการให้ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม ให้มีการจัดกลุ่มของข้อมูลโดยแยกเป็น ปี Quarter และเดือน เราก็สามารถที่จะกลับไปที่ Ribbon Pivot Table Analyze แล้วก็คลิกไปที่ Group Selection จากนั้นครับ เราก็กลับไปเลือก Quarter Month กลับมาเช่นเดิมนะครับ แล้วกดโอเคครับ รายงานของ Pivot Table ก็จะอยู่ในสภาพที่มีการเปิดการใช้งาน การแสดงผลหรือการจัดรูปแบบรายงานในรูปแบบ Automatic Date Group เหมือนเดิมครับผม มาถึงตรงนี้ขอฝากทิ้งท้ายไว้นิดนึงครับ ในกรณีที่เรามีการจัดกลุ่มของข้อมูลวันที่ โดยแยกเป็นปี Quarter แล้วก็เดือน ซึ่งตามปกติ Pivot Table ก็จะจัดข้อมูลเป็นกลุ่มลำดับชั้นอยู่ในคอลัมน์เดียวกัน เช่น ในคอลัมน์ A หรือในคอลัมน์ที่ชื่อว่า Row Label ตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าปี Quarter แล้วก็เดือนอยู่ในคอลัมน์เดียวกัน ถ้าหากต้องการที่จะกระจายข้อมูลใน สาม กลุ่มนี้ออกไปไว้คนละคอลัมน์ เราสามารถทำได้แบบนี้นะครับ ไปที่ Ribbon Design ครับ จากนั้นเลือกไปที่ Report Layout แล้วก็เลือกไปที่รายการ Show in Tabular Form ครับ เราก็จะพบว่าข้อมูลที่เป็นปี Quarter และ Month ก็จะถูกแยกไปเป็นคนละคอลัมน์ตามที่เห็นนะครับ และในกรณีแบบนี้ในส่วนของแถวของข้อมูลที่เป็นช่องว่างแบบนี้ครับ ถ้าหากเราต้องการที่จะเติมเต็มข้อมูลลงไปให้ครบถ้วน เราก็สามารถที่จะเปิดการทำงานนั้นได้ครับ ไปที่ตรงนี้ครับ Ribbon Design ไปที่ Report Layout ครับ จากนั้นครับเลือกรายการ Repeat all Item Label เราก็จะเห็นว่าข้อมูลที่ถูกว่างไว้จะถูกเติมเต็มลงไปนะครับ ถ้าหากต้องการคืนสภาพกลับดังเดิม เราก็สามารถที่จะกลับไปที่ Ribbon Design Report Layout แล้วก็กลับไปเลือกตรงนี้ครับ Do not repeat item label หรือให้คอลัมน์ year quarter month ที่กระจายกันออกไป กลับมาอยู่ในสภาพเดิม หรือกลับมาอยู่ในคอลัมน์เดียวกัน ก็เช่นเดิมครับ กลับไปที่ Ribbon Design ไปที่ Report Layout แล้วก็เลือกคำสั่ง Show in Compact Form ครับ ทุกอย่างก็กลับมาสู่สภาพเดิมนะครับ ไหนๆก็ไหนๆนะครับ แถมท้ายอีกนิดนึงในส่วนของ Subtotal ครับ เราสามารถที่จะจัดการได้เช่นเดียวกันว่าต้องการจะให้แสดงหรือไม่แสดงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในส่วนของ Subtotal ที่แยกไปในแต่ละปี ถ้าหากเราไม่ต้องการให้แสดงผลหรือต้องการให้แสดงผล เราสามารถที่จะมาเลือกจากรายการที่ Ribbon Design นะครับ แล้วก็ไปที่คำสั่ง Subtotal จากนั้นครับสามารถที่จะเลือกรายการได้นะครับว่าจะให้แสดงหรือไม่แสดง ตอนนี้เขาแสดงอยู่นะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่าอย่างเช่น ปี สองพันยี่สิบสอง ก็จะมี Subtotal แสดงอยู่ ปี สองพันยี่สิบสาม ก็จะมี Subtotal แสดงอยู่นะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้ครับก็จะเป็น Grand Total ถ้าหากเราไม่ต้องการให้เขาแสดงในส่วนของ Subtotal นะครับ เราก็เลือกรายการนี้ได้เลยนะครับ Do not show Subtotal เขาก็จะนำออก ถ้าหากต้องการกลับมาแสดงผลอีกครั้งหนึ่ง เราก็ไปที่ Subtotal แล้วก็เลือกรายการโชว์ได้ตามความต้องการนะครับ ในส่วนของ Grand Total ก็เช่นกันนะครับ เราสามารถที่จะเลือกเปิดหรือเลือกปิดการแสดงผลได้ ดังนั้นก็ทดลองนำไปประยุกต์ใช้งานได้ตามความต้องการนะครับสำหรับในครั้งนี้ก็ขอบคุณและก็สวัสดีครับ